สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Doors โรงแรมแต่มันสั้นกว่านะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็น Doors fan-made ที่หลายๆคนก็จะรู้จักกันดีนะผมวันนี้ผมเดี๋ยวเราจะมาตะลุยโหมดที่ยากที่สุดนะผมซึ่งจริงๆพี่เคยปลดล็อกไปแล้วนะก่อนที่พี่จะแบบเลิกทำเกม Doors ไปสักพักหนึ่งนะผมจริงๆเคยปลดล็อกไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเข้าไปก็ไม่มีผีใหม่ไม่มีอะไรที่มันแบบตื่นเต้นเร้าใจหรือความยากที่แบบเขาบอกกันนะผมแต่ตอนนี้มีเพื่อนบอกไปแล้วว่าพี่ห้ามันอัปเดตใหม่แล้วยากกว่าเดิมแน่นอนนะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปจัดกันครับผม โอเคมาดูกันครับผมว่ามันจะโหดถึงใจจริงหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่มีของให้ด้วยโอ้โห <laughs> เสียงแหบเลยครับผม ตึง อะไรอะ เฮ้ยมันอัปเดตใหม่จริงๆว่ะเฮ้ยก่อนหน้านั้นไม่มีแบบนี้นะผมตอนนี้มันไม่ให้ซื้อของแล้วก็โหการจะเปิดประตูโรงแรมมี cutscene ใหม่ด้วย ว้าว อย่าบอกนะพี่เจ้าเจฟอะ เอ้ยเอา เฮ้ย เฮ้ยมืดตึ๊บครับผมโอ้โหเอาละครับผมเอาละครับผมตอนนี้มันอัปเดตมาใหม่ของจริงครับผมตามที่เพื่อนๆบอก แล้วขอโดด้วยไฟโอ้โหไฟฉายเป็นแบบกระพริบตัวจะมองอะไรเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไฟฉายเป็นแบบกระพริบครับผมแล้วก็โอ้โหมีกล้วยด้วยเอาละฮะเอา อุ้ยลื่น <laughs> ลื่นด้วยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันอ้างอิงแบบฉบับจริงเลยครับผมฉบับของ Doors Super Hard Mode ของ Doors Original นะเอาเราไม่ต้องมาหาเอาเราไม่ต้องมาหากุญแจเหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้ตะกี้มีตั้งแต่ห้องแรกครับผมเฮ้ยอันนี้อันนี้จริงอันนี้ของจริงเดี๋ยว ทำไมตูออกไม่ได้อะ เฮ้ยโอ้โหตะกี้มาตั้งแต่ห้องแรกเดี๋ยวนะประตูห้องแรกมันเปิดให้เลยครับผม อะไรกันครับเนี่ยไฟฉายก็กระพริบเฮ้ยก่อนหน้านั้นมันไม่เป็นแบบนี้ครับผมอันนี้เอ้ยอันนี้ของจริง เฮ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหมันวิ่งมันวิ่งได้อยู่ครับผมแต่ว่ามีหลอดเพิ่มเข้ามาเอาละฮะ โอ้โหเล่นยากว่ะมันกระพริบรัวๆเลยดูดิ สอง เฮ้ยมันกระพริบรัวๆโอ้ย มีตะกี้ทุกห้องเลยมั้ยเนี่ย โอ้โหแล้วมีกล้วยขนาดนี้โอ้โห เอาละครับผมมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ไอ้เจฟมาแน่นอนนะถ้าจะเป็นอย่างนั้นครับผม เจฟมาแน่นอนฮะคิดว่า โหไฟ โอ้โหไฟข้างบนกระพริบไม่พอฮะผมไฟฉายเรายังกระพริบอีกฮะงี้ก็โหเกินไปเพื่อน ตัวเสียวเจฟมากเลยตอนเนี้ย วิ่งยังไงก็ลื่นกล้วยสี่ หุย หุยมันหลอนนะเฮ้ยโหตะกี้เองจะมาทุกห้องเลยไงเนี่ยโหกล้วย <laughs> กล้วยก็ไว้น่าเกลียดเกินเพื่อนไว้น่าเกลียดเกิน เอาละฮะเดี๋ยวนะ ห้องที่ห้า พี่ว่ามันต้องมีเจฟชัวร์อยู่แล้ว หก อุ้ย กูตะกี้มาทุกห้องเลยจริงๆว่ะ หุย ตายแล้วห้องที่เจ็ดกลายเป็นเราหลอนจริงแล้วเนี่ย แปด ขู่ต้องเดินอย่างระมัดระวังเก้า คือไม่ใช่เลยนะมันระวังกล้วยเนี่ยสิบ ขอฟังเสียงนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย มีไอ้นี่แล้วว่า มีไอ้นี่แล้วว่ามันมันเรียกอะไรวะในตู้อะไฮเหรอเฮ้ยโอ้โห <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหบักอีกอะไรวะ บางทีมันมันไม่ใช่ยากแล้วมันเป็นเรื่องของกล้วยมันเยอะเกินสิบเอ็ดต้องฟังเสียงนะอาจจะต้องเงียบนิดนึงครับผม สิบสอง โอ้โหสิบสาม ยากจริงว่ะ สิบสี่ ตูจะลื่นกล้วยไหมเนี่ยสิบห้า โอ้โหสกีสิบหก โอ้ เอาละฮะอย่างนี้ซีกมาแน่นอน แล้วมีกล้วย <laughs> แล้วมีกล้วยแบบนี้ซีกอีกจะให้ข้าลื่นกล้วยเลยใช่ไหม สิบเอาละครับผมซีกมาเฮ้ยซีกแบบใหม่ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันให้ตัววิ่งเฮ้ยมันให้ตัววิ่งเองนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหแล้วกล้วยโอ้โหกล้วยขนาดนี้โอ้โห ยี่สิบ เฮ้ยไฟฉายอยู่ไหนวะ ยี่สิบเอ็ดโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยมันต้องวิ่งดิเว้ยเพื่อนโอ้โหโอ้โหตรงตรงมาหมอบอีกโอ้โหแล้วมันไล่ตามหลังสีแจ๋วสีสีใส่กิ้งเลยสีโอ้โหเวลาวิ่งยี่สิบสอง โอ้ยโอ้ยดูรถ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยว เอ่อซีก เองต้องเอาหน้ารถวิ่งมาเว้ย ตามหลักฟิสิกส์แล้ว ด้วยมวล ทั้งหมดเองต้องเอาหน้ารถวิ่งมาไม่ใช่เอาหันข้างมาแบบนั้น <laughs> <laughs> ตูจะรั่ว ตูจะรั่ว เดี๋ยวนะงงว่ะ งงมันงงทางมากเลยครับผมทุกคนอันนี้พูดจริงนะมันคือมันงงแบบดูดิมันมีกล้วยวางมั่วหมดเลยอะแล้วไฟฉายมันก็แบบ ก้ำกึ่งอะ เออไฟฉายมันแบบเอ้า ตะกี้ก็มาต้องฟังเสียงอีก ไฟฉายมันก็แบบกระพริบกระพริบโอ้โห ไฟก็กระพริบกระพริบก็เข้าใจแหละว่ามันต้องยากเพื่อนแต่แบบทำไม ตูเห็นเจฟแล้ว ตูเห็นเจฟแล้ว โอเคเจฟ เอ็งอะไปกับข้าเลย นี่ไงเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยไอ้เจฟมันโอ้โหเจฟมันเล่นตุยเลยเหรอ ทีเดียวเองนะเว้ยคืออะไร คืออะไรคืออ๋ออ๋อต้องรอให้เพลงจบก่อนว่างั้นเถอะอ๋อ ได้ดิมาใหม่ดิเราไม่รู้จริงๆนะผมว่าเจฟจะมาในลักษณะอย่างนั้นนะแล้วก็การปาระเบิดมันปาไม่ถูกด้วยจริงๆปาไม่เราไม่รู้จะกะยังไงแล้วกล้วยเยอะเกิน บอกเลยว่ากล้วยเยอะเกินเยอะจนเวอร์อะ <laughs> เยอะจนน่าเกลียดอะเอาจริงๆไหม โอ้ ตูจะบ้าเอาละครับผมมา สอง ตอนแรกอะเราตื่นเต้นไงครั้งแรกไง เราทั้งตื่นเต้นและงงด้วยสาม สี่ มันต้องเงียบนะฟังเสียงสกีดด้วยอุ้ยโอ้โห มาถึงตูก็ลื่นกล้วย เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห แล้วที่พอลื่นมาปุ๊บไม่รู้เลยทางไหนเป็นทางไหนเนี่ย ห้า หูถ้าเจอเจฟทำไงวะ เฮ้ย อะไรวะ What ตูได้ยินแต่เสียงคืออะไรก่อน <laughs> โอ้โห อะไรก่อนเพื่อนเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ โอ้โห นี่ นี่ผมยังไม่ได้เดินถึงไหนเลยนะครับเนี่ย <laughs> วันนี้เลยว่าแต่จะผ่านเลยเอาจริงๆให้มันถึงโอห้าสิบก่อนโอ้โหเกินไปเว้ยเกินไป ได้ยินแต่เสียงมาแป้วเดียวโอ้โห คืออะไรก่อนให้เราดูอะไรอะไฟฉายกระแวบกระแวบเหรอใช่ไหม เอา เบื่อแต่ไอ้กล้วยเนี่ยมันเยอะเกินน่ะ เยอะจนเวอร์อะสาม สี่ ดูไฟกระพริบไว้ ดูไฟกระพริบไว้ ห้า หก เจ็ด เฮ้ย ไวเกิน มาไหม มาอีกไหม ไม่มาเว้ย โอ้โห โอ้โหไวมากเมื่อกี้ แล้วโอ้โหแล้วอยู่ตู้นานไม่ได้เลยนะเก้า ตู้จะบ้าแล้วสิบ ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นแบบปวดหัวได้เลยจ้า <laughs> สิบเอ็ด มาได้เลยจ้า เกมโดนแต่สั้นกว่าสิบสอง โอเค สิบสาม เจฟมันจะออกมาห้องไกลๆใช่ไหมสิบสี่ ถ้าไม่มีระเบิดจะทำไงวะสิบห้า นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิสิบหก เอาล่ะตอนนี้ได้เวลาหนีเจ้าซีกที่มันขับรถเฉียงมาอีกแล้ว <laughs> ขับรถตะแคงข้างอ่ะเอาละครับผมมา โอ้โหตู้ละยอมใจรถมันเลยโอ้โหเฮ้ยสิบเจ็ดโอเค วู้เฮ้ยเนี่ยมันโอ้โหมันกดวิ่งแล้วมันไม่ไม่โอ้โหไม่ balance กับไอตัวนั่งไงดูดิสิบเก้า โอ้โหเรากดนั่งด้วยแล้วเรากดวิ่งด้วยมันไม่โอ้โหมันไม่ match กันน่าดูดิ ยี่สิบเอ็ดแทนที่มันจะรีบไปก็ไปดิเว้ย โอ้โห เอ้ยเอ้ยไปไปไปโอ้โหถ้าลื่นกล้วยแล้วตัวนี้คือจบเลยนะลื่นกล้วยคือแพ้เลยนะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไปละไปละตูไปละมันมันเฉียงรถมาอีกไหมเฉียงรถมาอีกอะ <laughs> มันเฉียงรถมาอีกแล้วเอ้ย ไอ้เจ้าเจฟมันอยู่ห้องนั้นใช่ไหม เราได้โอ้โหเนี่ยคือมันมาดักห้องเนี่ยแล้วตูจะทำยังไงวะ ถ้าเราปาเลยได้ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ขอ เบี่ยงทางวิ่งก่อนฟึบถ้าเราวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหม โอเคถ้าเราเจอเจ้าเจฟเราวิ่งงี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งออกมานี่ ก็ไม่ได้อีกทางตันอีกว่ะ เอาไงดีวะ มันไม่ได้อ่ะ ทางเดียวคือยิงปาเลยได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เอ้ยโอ้ยระเบิดเอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรวะมันไม่โหกล้วยก็เยอะโอ้โหของก็เยอะตุยพร้อมเจ้าเจ็บ จะเล่นยังไงให้มันผ่านวะเนี่ยโอ้โหโคตรงงเลยเว้ย มา ต้องบอกว่าตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่เจ้าเจฟแล้วนะผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันนะคือ เราปาลูเบิดไปเลยได้ไหมอะปาแล้วโลอะมันหน่วงเกินว่ะลูเบิดอะ โอ้โหแล้วคือถ้าปิดไฟฉายก็มองไม่เห็นอะไรอีกโอ้โห ตูจะบ้าแล้วเนี่ยสาม เดี๋ยวลองดิสี่ วุ่นวายเลยกับไอ้ไอ้กล้วยเนี่ยจริงๆโอ้โหได้ระเบิดหลายอัน เดี๋ยวนะ หก เจ็ด อู้ วุ่นวายแปด โอ้โหโคตรยากอ่ะมันไม่ใช่ยากเพราะอะไรนะ มันยากเพราะกล้วยครับผม เฮ้ย เฮ้ย แอมบูธเหรอ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยแล้วตูเลื่อน เลื่อนกล้วยได้ไงก่อน เออออก เฮ้ยแล้วทำไมมันมันหลายรอบจังไงแอมบูธ เฮ้ย <laughs> แอมบูธ เฮ้ยมันจะมาสักกี่รอบวะ เฮ้ย โอ้โห ตูยอมใจจริงๆเลยว่ะโอ้โห มันมากี่รอบวะเนี่ยทุกคนสิบเอ็ด ตูก็ไม่ได้นับ โอ้โห แล้วคือแบบจะปิดไฟใช้ลูกเบิดอ่ะมันก็มองไม่เห็นเว้ยถ้าเราปิดไฟอ่ะสิบสอง สิบสาม โอ้โห โอ้โหสิบห้าเดินไม่ถึงไหนเลยครับผมสิบหก เดินยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ โอ้โห ยอมเลย มันไม่ได้ยากเพราะอะไรมันมันลื่นกล้วยอ่ะจริงๆไหมโอ้โห กล้วยจะใส่มาทำไมเยอะนักล่ะครับผมเออจะใส่มาทำไมเยอะนักล่ะครับผมสิบแปดโอ้โหแล้วดูดูสิบเก้า กล้วยมาเป็นทางยี่สิบตุกก็ได้แต่บ่นกล้วยจริงๆอ่ะโอ้โหแล้วดูมองไม่เห็นอีกยี่สิบเอ็ดโอ้โห วิ่งดิวะวิ่งดิรออะไรอ่ะมันไม่ยอมวิ่งให้อ่ะเอ้ย ปึ๊บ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  นี่ไง ปึ๊บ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 ยี่สิบสอง เอาละเอาละ เอาละได้เวลาทดลองละ ได้เวลาทดลองกะไอ้เจ้าดีละ ตอนนี้เรามีโรเบิร์ตมาหลายลูกมากใช่ไหมทุกคน ได้เวลาทดลองละอุ้ย เจ้าเจ๊มันจะอยู่ห้องนี้เสมอใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะปาไปก่อนเลยนะ ส่งส่งส่งมันไปเลย หน่วงประมาณนี้ โอเค โอ้มันปาทะลุห้องได้ครับผมโอ้โหงี้ก็สวยดิ ก็คือถ้าเจอมันอ่ะก็ปาไปเลย โอ้ ตอนแรกนี่คือสิ่งที่เราไม่ได้ลองอ่ะ ยี่สิบห้าอ่าฮ่าหวัดดีหวัดดีไมเฮดว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนเจฟ <laughs> เฮ้ยมันจะลุกมาปะวะ ไม่ใช่ไอ้บทนี้มันลุกมา ไม่นะเพื่อนนะ เกจะไม่ลุกมาหาฉันใช่ไหมอ่ะ ยี่สิบห้า โหเสียวมันลุกว่ะ โหมันจะกระพริบอะไรนักหนาวะไฟอะมองไม่เห็นเว้ย ทางไหนวะ ทางไหนวะ เฮ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรวะโหมันโคตรไม่แบบดูดิ มันมองยากมากเลยเอาจริงๆไหมทุกคน ต้องให้ตัวบนอีกอะเนี่ยโอ้โห คือว่าเรานั่งหรือเปล่าเราก็เหมือนเหมือนไม่รู้ครับผมว่าเรานั่งหรือเปล่าเอาจริงๆไหมถ้าไม่เปิดไฟอ่ะ ยี่สิบหก โอ้โห ตัวปลอดภัยไหมเนี่ย ยี่สิบเจ็ด มันจะมีเจฟไหมยี่สิบแปด เฮ้ยลัดมาใช่ไหม โอเค ลัดปะวะ โอ้โห โอ้โหนี่ขนาดมันสั้นกว่านะเนี่ยประตูเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบโอเคสามสิบ Figure มา <laughs> โดนแน่ Figure โดนแน่บอกเลย เอาละครับผม Figure เฮ้ย Figure เปิดปาปิตาว่ะดีไงเฟี้ยงไปดิ เฮ้ย Figure มันวิ่งได้ เฮ้ย เออนั่นแหละ ทำไมมันไม่ตุยวะ ทำไมมันไม่ตุยวะ <laughs> ดูดูงานเข้าแล้ว เฮ้ย ดีดีมันลื่นกล้วยอยู่ เออ <laughs> โอ้โหโอ้โห เฮ้ย เหมือนมันติดหลังเลย โอ้โห ไม่ได้เหมือนดิ มันติดหลังแล้วเพื่อน ตูไปละตูไปละ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตูวิ่งหมดแล้ว วิ่งตูหมดแล้วเพื่อน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มันอยู่ข้างหน้าเลย โอ้โห เฮ้ยคุณ โอ้โห นี่ตูสู้กับตัวอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย speed หมด ตายตาย <laughs> ตาย speed หมด โอ้โหโคตรโกงอ่ะ โคตรยากเลยอ่ะ เอ้ยตูจะโดนไหมเนี่ยตูจะโดนไหมฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ตูขอร้องตูขอโทษตูผิดเอง ไปเถอะ ไปเถอะเพื่อน เฮ้ เรารักนายนะฟิกเกอร์ <laughs> โอ้โคตรยากเลยเอาแล้วตูออกไงอะ ระเบิดก็ทำอะไรมันไม่ได้เอ้า อะไรวะ โอ้โหนี่คือมันกะจะให้เล่นปั๊มหัวใจจนตุยเลยเหรอ โอ้โหขนาดใน original ตูยังไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยนะฟิกเกอร์ ตูขอร้องเถอะ ถ้าไม่ไป ไปเถอะ ถ้าไม่ไปคือตูทำอะไรไม่ได้แล้วนะตูต้องออกเท่านั้นนะ speed วิ่งจนหมดครับผมถ้าไม่เข้าตู้ก็คือตุย
A few moments later.
เราเล่นต่อไม่ได้แล้วครับผมถ้าเป็นแบบเนี้ย ไป อ๋อเราวิ่งได้อยู่อ๋อ อ๋อ เฮ้ยแต่ speed ก็หมดปะวะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห speed ก็หมดปะวะ โอ้โหมันเล่นอย่างนี้นี่เองตูรู้แล้วก็คือโอ้โหต้องวิ่งต้องวิ่งออก เหมือนมาเหมือนมาพัก speed อะไรอย่างนี้ครับผมใช่ไหม ไปดิรออะไรอะไปดิลื่นกล้วย ใจคอ เฮ้ยโอ้โหใจคอกะจะไม่ลื่นกล้วยเลยไง ตูจะบ้า <laughs> ถ้าตูต้องปั๊มอย่างนี้ตลอดเลยไงวะ โอ้โหแล้วถ้าคนกดไม่เก่งอะ โอ้โหตูก็ไม่ได้ว่าตูกดเก่งนะเว้ย ไปดิ ไปกระบฏก็ได้วะ อ้าวเฮ้ยพอมาข้างบนมันไม่ไล่ว่ะ มันไล่แต่ข้างล่างว่ะ โอ้โหแต่ก็เกินไปโอ้โหก็เกินไป น่าเกลียดเกิน หรือมันเหนื่อย หรือมันเหนื่อยแค่มันไม่อยากไล่เรา ใช่ไหม เออใช่ถ้ามาข้างบนแล้วมันวิ่งอย่างนี้ตลอดเราจะไปเล่นยังไงใช่ปะ ถูกปะ โอ้โหถ้ามาข้างบนแล้วมันวิ่งไล่อย่างนี้ตลอดมันมันโอ้โห จัดระเบียบเลยจัดระเบียบร่างกายตูเลยกล้วยลื่นลื่นกล้วย เราจะเอากระดาษนั้นยังไงวะ เราจะเอากระดาษนั้นยังไงวะไอ้ มันมาทางไหน มันมาทางนี้ มันมาทางนี้ ชวบชวบขึ้นข้างบนโอ้ <laughs> เฮ้ยเอา เฮ้ยโอ้โหโหดก็โหดโหดบางทีก็โหดเกินไป เกินไปวะเพื่อนอะไรวะเนี่ย โอ้โหสามเหลี่ยมสอง โอ้โห โอ้โหแล้วมีกี่เลขวะเนี่ยสองศูนย์ ดาวดาวเก้าโอ้โหเราต้องหาหัวใจหรือวะเนี่ย วงกลมวงกลมศูนย์โอเคเหลือแค่หัวใจเท่านั้นครับผมเลขเดียวเท่านั้นฮะ ที่คุณจะ ที่คุณจะ <laughs> ตุลงทางนี้เลยได้ไหม โอ้โห มันจะมีหนังสืออยู่อ่ะสองที่แต่มันมันมีกล้วยไง ลื่นแน่ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้โอ้โห speed หมดโอ้โหมันกดไม่ออกเมื่อกี้อ่ะ เออนั่นแหละลื่นกล้วยไปหกหกเอ้ย speed มาดิไว้โอ้โอ้แกอยู่ตรงนั้นเลยแกอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> ตูจะบ้าโอ้โหโอ้โหแล้วมันปาระเบิดไปตุยด้วยนะประเด็นอ่ะ เจ็ดหัวใจหกโอเคหก เรียบร้อยไหม เอ้า ทำไมอ่ะโอ้โหตัวว่าแล้วทำไมไม่ได้โอ้ตูดูเลยโอ้โหตูดูรูปผิดโอ้โห ทุกคนเห็นไหมวีครับผมที่มันคือเลขห้านั่นแหละมันคือรูปหกเหลี่ยมครับผมแต่พี่ไปดูรูปกี่เหลี่ยมวะน่ะตัวโหยังเหลืออีกเหรอโอ้ยรูปหกเหลี่ยมตัวว่าแล้วทำไมมันยังไม่ได้ตัวว่าแล้ว อีกแล้วเหรอ เราต้องเจอกันอีกแล้วเหรอวะ ฟึบ ไอ้ เอ้าโดนเลย โอ้โหแค่รูปเดียวเองเว้ยอะไรวะโอ้ยตูจะบ้าโอ้โห ได้โอ้ยอุตส่าห์ได้แล้วเลขเก้าโอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย พอพอเท่านี้ก่อน <laughs> ตูจะบ้า